วันนี้จะกล่าวเกี่ยวกับแนวทางและแนวปฏิบัติสำหรับพระกรรมฐาน สมัยอยู่กับองค์หลวงตา มหาบัวคือหลวงตาบิณฑบาต บิณฑบาตกับชาวบ้านเพราะหลวงตาถือบิณฑบาตเป็นวัตรนะไม่เคยขาดเลยบิณฑบาตหลวงตานะ ถ้ายังฉันอยู่ถ้าไม่เว้นนะแต่ไม่ฉัน ก็ไม่มีนะท่านก็ฉันทุกวันนะเพราะท่านอายุมากแล้วหลวงตากลับมาจากบิณฑบาตจัดอาหารนั่งสำรวมแต่หลวงตา พิจารณานานนะลูกหลานนะหลวงตานั่งพิจารณาอาหาร เป็นนาทีสองนาทีนะนั่งนานนะ แต่หลวงพ่อพอพูดจบหลวงพ่อก็ไม่ได้นั่งนานพิจารณาปฏิสังขาโยนิโสบิณฑปาตังเราทานอาหารเพื่อไม่ได้เพื่ออย่างอื่นเพื่อยังชีพให้เป็นไปเพื่อบำรุงธาตุขันธ์เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำต้นไม้ลักษณะอย่างนั้นถ้าไม่ใส่เข้าไปมันก็เหี่ยวแห้งตายอับเฉาตายไปในที่สุด เพราะนั้นก็ต้องดูแล เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อจะให้ อิ่มหมีพีมันเป็น ที่จะอยู่ได้นานเท่านานไม่ใช่การทานอาหารนี่แหละการพิจารณาหลวงตานั่งถ้าองค์ไหนไปปุบปับเข้า มานั่งท่านไม่ได้พิจารณาอาหารนะพอออกไปทางข้างนอกไปทำธุระเสร็จแล้วกลับมานะฉันเลยไม่ได้หลวงตาชี้นิ้วทันทีเลย ไม่พิจารณาอาหารให้แยบคายไม่พิจารณาอาหารก่อนนี่นะ กิเลส ราคะโทสะโมหะ มันจะหลงลืมตัวเจ้ามันจะหลงลืมเจ้าของเลย เพราะนั้นท่านจึงให้นั่งพิจารณาอาหาร พอสมควรนะ ท่านจึงจะลงมือฉัน หลวงตาขึ้นมาก็กราบพระที่ศาลา พอกราบพระเสร็จแล้วกราบครูบาอาจารย์อย่างที่ว่านะกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็กราบหลวงปู่มั่นแล้วก็กราบเจ้าพระคุณสมเด็จแล้วก็กราบเจ้าคุณธรรมเจดีย์กราบ6 ครั้งนะหลวงตากราบที่ศาลานะ ทุกครั้งที่ท่านขึ้นศาลากราบ6 ครั้งนะจากนั้นก็ได้มานั่งประจำที่ แล้วก็ทานเดินอย่างกลมหลวงตาเดินยังไงแต่ก่อนท่านจะไม่ใส่รองเท้านะ ถอดรองเท้าเดิน พอโตมาท่านอายุมากแล้วท่านก็ใส่รองเท้าเดินแต่ก่อนท่านไม่ใส่รองเท้านะเดินตีนเปล่านะ ท่านบอกว่าสัมผัสกับดิน จะดีกว่า ถ้าหากว่าเดินใส่รองเท้ามันจะดีตับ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 ท่านว่างั้นนะ แล้วก็ จากนั้นก็ประชุมพระนะ เวลา3 วันบ้าง7 วันบ้างจะมีการประชุมพระที่ศาลา นั่งพร้อมกันเรียกประชุมประมาณ 6:30 น.มาพร้อมกันพระสมัย ที่หลวงพ่อเขาไปประชุมก็ประมาณสัก 16-17 องค์แต่ไม่เกิน22 องค์นะ อยู่หลายปีทีเดียวอยู่ขนาดนี้ละ22 องค์แต่พระฝรั่งเกือบครึ่งนะ มีพระไทย กับพระฝรั่งเนี่ยคู่ขี้กันละ แต่อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกนะแต่ที่ยังไงความเข้าใจกันหลวงตาบอกเลยนะบอกนะพระทุกองค์นะ ถ้าองค์ไหนไปทะเลาะกับพระฝรั่งนะ เราจะไล่หนีพระไทยหนีนะ เพราะอะไร เพราะชาวต่างชาติเขายังไม่รู้ภาษาขนบธรรมเนียม เรานี่รู้ขนบธรรมเนียม เราต้องให้อภัยเขาเพราะเราเป็นเจ้าของบ้าน เราต้อง ดู มีน้ำใจ ถ้าเราไปทะเลาะกับองค์ไหนทะเลาะนะเราไล่หนีจากวัดนะเราไล่ออกจากวัดนะ เพราะนั้นต่างคนก็ต่างระเวียงระวังแต่พระฝรั่งเขาก็ได้รับการศึกษาดีอยู่แล้วนะก็ไม่มีอะไร ก็มีอยู่บ้างอารมณ์ร้อนนะ อันนี้ก็คือการ อยู่ จากนั้นหลวงตาอบรมพระนะ3 วันบ้าง7 วันบ้างอย่างมากไม่เกิน15 วันอบรมครั้งหนึ่งที่ธรรมเทศนาของท่าน แต่ก็มาปี 2514 15 16 จุดนี้แหละเป็น สงครามเวียดนามอันนั้นเสียงเครื่องบินขึ้นจากสนามบินอุดรสนั่นหวั่นไหวตัวนี้ รู้สึกว่า หลวงตาไม่ค่อยได้แสดงธรรมเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตุเป็นตา แต่ท่านก็พูด แนะแนวให้พระปฏิบัติให้ได้ฟัง และก็พร้อมกันชีวิตของวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อก็นานๆผมก็จะเล่าจะกล่าวให้ฟังให้ลูกหลานคณะทาญาติโยมฟังชีวิต ของพระกรรมฐานที่ต้นแบบต้นฉบับที่องค์หลวงตาพาดำเนินนะ ท่านประมาณสัก ตี 3โดยมากท่านจะให้ลุกละ ลุกนั่งภาวนา ถ้าลุกนั่งภาวนามันง่วงลงไปเดินจงกรม พอเดินจงกรมเสร็จก็ ตี 4 ตี 5พอสว่างนะ ก็มาศาลาได้ละมาศาลา เอาผ้าคลองมาด้วยผมมาแล้วครับ พอมาถึงศาลากับวางแล้วก็จัดที่นั่งของใครของเรา พอจัดที่นั่งเสร็จแล้วองค์ที่มาแล้วก็ถูศาลาแล้วกันใช้กะลามะพร้าวนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เรียงหน้ากระดานกันเรียงสี่นะเรียงสามเรียงสี่ทั้งพระฝรั่งทั้งพระไทยนะ คุกเข่านะ บางที คุกเข่าแล้วก็ถูพื้นนะ โอ้บางทีก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะ ถูเรียงกระดานเลยล่ะถูไม้ แล้วก็นานๆก็ลงขี้ผึ้งครั้งหนึ่ง ขี้ผึ้ง เทียนไขนะผสมกับน้ำมันก๊าซ เสร็จแล้วก็ทาทาทาลงไปในพื้น จากนั้นก็เอากะลามะพร้าวถูมัน นั่งที่ไหนก็ได้สบายเพราะมันพระถูทุกเว้นทุกวันนะ ตอนเช้า เรียงหน้ากระดานกันทั้งพระไทยพระฝรั่ง <laughs> บางทียังคิดยังอวดกันอีกต่างหาก บอกว่าอยู่บ้านตาดนานเท่าไหร่ออกมาข้างนอกนะ ออกมาอยู่ปีสองปีเนี่ยดูเปิดดูหัวเข่าดูสิ <laughs> ถ้าหัวเข่าด้านเนี่ยแสดงว่าอยู่ด้านว่างั้นเถอะ พอคุกเข่าถูพื้นศาลาเลย จนเข่าด้านเลยแล้วงั้นเถอะ ถ้าบางคนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยเข่าแตกนะ เวลาเดินเวลาถูพื้น พอผู้องค์ที่ไปกุฏิของท่านกับไปกุฏิของท่านแต่หลวงพ่อนะไปปีแรกนะ หลวงพ่อจะถูพื้นนะ พื้นศาลา พอปีต่อมาเขาก็ให้ มีพระไทยไม่มากแต่หลวงพ่อก็เลยไปกุฏิของท่าน ปีที่สองต่อมาหลวงพ่อก็ขึ้น ล้างกระถงล้างกระโถนทำความสะอาดปัดก่อนขึ้นไปถูกุฏิของท่านเหมือนกันนะพอไปถึงกุฏิของท่านก็ถู ใช้กะลามะพร้าวถูข้างนอกกุฏิของท่านมันสองชั้นสองพักแค่ ก็โดยมากไปสามองค์นะองค์หนึ่งก็ไปล้างกระโถนองค์หนึ่งก็ไปทำความสะอาดปัดกวาดองค์หนึ่งก็เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในไปรับบาตรจีวรของท่านพอได้เวลาตี 5:30พอสว่างนะ พอตี 5:30สว่างเนี่ยท่านก็เปิดประตูแก๊กนะพอเปิดประตูแก๊กนะเราก็เข้าไปก็ไปรับเอากระโถนก็ส่งออกมาให้พระที่อยู่รออยู่ข้างล่าง พอมาให้ท่านกับโถนปัสสาวะกระโถนน้ำหมากของท่านที่ท่านเคี้ยวหมากกลางคืนกระโถนปัสสาวะ สองกระโถนนะโดยมาก จากนั้นก็พอส่งให้แล้วก็ กลับขึ้นไปท่านก็ได้ตลับหมากกับผ้าจีวรท่านก็เอาผ้าพาดจีวรพาดบ่า ท่านก็เดินลงมา เดินลงมาศาลาแต่พวกเราสามองค์ก็องค์หนึ่งก็ล้างกระโถน ล้างกระโถนเสร็จแล้วก็นั่น องค์ที่สองก็ปัดกวาดเอาผ้าออกมาตาก ผ้าห่มผ้า สบงผ้าอะไรของท่านอยู่ในห้องมาตาก ถ้าหากว่ามันมีกลิ่นมีอับหลายวันแล้วนะ เราก็ออกมาซัก มาดูองค์นี้เป็นผู้ดูแลเรื่องความเรียบร้อยนะเรื่องพักซักผ้าเรื่องอะไร ความสะอาดนะ องค์หนึ่งก็คล้ายๆว่าเข้าไปก็ไปรับบาตรและจีวรสังฆาติ ออก มาก็เดินมาศาลาเลยเดินมาศาลามันดุมๆที่ศาลาเลย พอศาลาเสร็จแล้วก็มา พับมาจีบผ้ามากีบผ้าเตรียมเช็ดบาตร วางไว้ที่ศาลา วางไว้เป็นที่ทาง องค์นี้ แต่จากนั้นองค์ที่ล้างกระโถนเสร็จแล้ว จากนั้นก็กลับมาก่อน องค์ที่สองที่ดูเอาผ้าห่มตากเอาผ้านุ่ง ตากอะไรทำความสะอาดปิดแล้วก็ใส่กุญแจ กุฏิของท่านให้เรียบร้อย จากนั้นก็เดินลงมาโดยมากกับสามองค์ ปฏิบัติกุฏิของหลวงตา เป็นประจำทุกวันพอตอนเช้าฉันยังหันเสร็จขึ้นไปนะมีสององค์ขึ้นไป แต่องค์ก็ล้างกระโถนไม่ได้ขึ้นไปมีสององค์ขึ้นไปองค์หนึ่งก็เอาผ้าจีวร เอาบาตรไปวางไว้ บาตรก็เปิดฝาไว้ แล้วก็เอาสายพาดแล้วก็ ฝาครอบไว้ให้มันมีเปิดกลิ่นไม่ให้มันมีกลิ่น ในบาตรจากนั้นก็สายบาตรหมุนไปทางที่ท่านนอนสันหันศีรษะไปทางไหนเอาสายบาตรไปทางนั้นนะไม่ให้ขวางหน้าขวางหลังอีกต่างหากนะ <laughs> ต้องอยู่ในกฎระเบียบนะที่ท่านมองดูแล้ว ท่านไปดูผลที่ผลพระที่เข้าไปปฏิบัติท่านเนี่ยโอ้รู้สึกว่าเข้มงวดนะ จากนั้นก็ถ้าผ้าสังฆาติเอาไว้ที่ไหนพับไว้ที่ไหน ให้ท่านเห็นได้ง่ายๆไว้ข้างๆเพราะพระกรรมฐานเนี่ย พอตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยพอตื่นมาพอ ตีสี่ตีห้าท่านจะดูผ้าสังฆาติ ผ้าไตรของท่านก่อนนะ อยู่ในสภาพไหม ผ้าไตรของท่านเพราะว่าอยู่ปราศจากไตรจีวรแม้คืนแรก ต้องนิจคียปาจิตตีนั่นเป็นอาบัติศีลขาดไปข้อหนึ่ง เพราะนั้นท่านตื่นขึ้นมาเนี่ยท่านจะต้องมองผ้าจากหลวงปู่ขาวเหมือนกันนะ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยท่านต้องคำดูผ้าของท่านซะก่อนเอามือคำดูผ้าจีวรผ้าอะไรอยู่ในสภาพแล้วก่อน จนถึงอายุถึง80-90 ปีมันถึงเป็นนิสัยเลยนะลูกหลานนะ ใครคำว่าดูใครคำว่าวินัยจุดนี้นะท่านถือนะครูบาอาจารย์นะท่านถือจริงๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะหลวงตามหาบัวนะต้องดูผ้าของท่าน อยู่ห่างไกลท่านไม่ได้นะผ้าสามผืนเนี่ยนะ จากนั้นก็ องค์หนึ่งก็ขึ้นไปเก็บบริอาจองค์ที่สองก็ขึ้นไปเก็บพวกผ้าห่มผ้าอะไร แต่กบองค์เก็บผ้าห่มนี่แหละ รู้สึกว่าล่อแหลมถูกด่าบ่อยมากเลย แต่ขึ้นไปตอนออกตอนเช้ามันดูก็ไม่ฟ้าฝนก็ไม่มีใช่ไหมล่ะมันก็สว่างดีอยู่นะ พอเอาผ้ามาตากข้างนอกไปตากได้ราวลูกกรงนะ พอมาฝนมันตกนะบางทีฝนตก กลับมาเนาะหลวงตาด่าเลยทีนี้ มันไม่ดูดินฟ้าอากาศแล้วนะ มันดูที่ว่ามันฝนจะตกหรือไม่ตกทำไมไปหาตาก ผ้าใส่ฝนได้ยังไง ถ้าวันไหนฝนจะตกให้ไปหาตากทำไมไม่ดูเหรอ ไม่สังเกตเหรอ มันมา ขึ้นมากุฏิเราทำให้เราหนักใจเนี่ยพระเราเนี่ยนะฮะ เงียบแล้ว มีแต่เงียบลูกเดียว นั่นแหละทุกนั้นองค์นี้แหละขึ้นไปเก็บตากผ้าเก็บผ้าผ้าองค์ไหนที่มี กลิ่นมีอะไรก็พอนะก็มาซักรวมกันซักเวลาซักผ้ารวมกันนะ ไม่ใช่องค์ไหนองค์หนึ่งนะเวลาซักผ้ากันรวมกัน เวลาต้มน้ำขึ้นมาแล้วกัน เอาซักผ้าซักผ้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อน รวมกันซักผ้าของท่านเรียบร้อยจากนั้นก็ค่อยซักองค์ไหนองค์ไหนก็จะค่อยว่ากันทีแรกก็ต้องให้ซักผ้าของท่านซะก่อนทั้งย้อมทั้งซักเรียบร้อย รวมกันทำทั้งพระฝรั่งพระไทย พอซักเสร็จแล้วไปตาก จากนั้นก็มาซักผ้าของตนเองเลยมาย้อมแก่นขนุนโดยมากใช้แก่นขนุนย้อม แก่นขนุนซักผ้าของตัวเองจากนั้นก็ พอเสร็จแล้วก็ตอนบ่ายขึ้นไปเก็บอีกอย่างว่านะ พอขึ้นไปเก็บตอนบ่ายเนี่ยก็ ไปก็ขึ้นไปปัดกวาดทำความสะอาดดูห้องนู้นห้องน้ำมันมีอะไรไหมจากนั้นก็วางกาน้ำผ้าเช็ดหน้าวางไว้ที่หนึ่งกระโถนวางไว้ที่ไหน นี่แหละตรงนี้แหละบางทีท่านเอากระโถนวางไว้ที่หนึ่งเราก็ไปไว้อีกที่หนึ่งวางไว้ที่ท่านที่สองอีกท่านเอาไปไว้อีกเราก็ไปวางที่เก่าอีกนั่นแหละมันขึ้นมาแล้วมันดูยังไงเห็นไหมเราไปวางไว้ที่ไหนทำไมไม่สังเกตเราวางถึง 2-3 ครั้งเลยมันยังเอาไว้ที่เก่าอยู่ก็ว่าเราวางไว้ที่นั่นแสดงว่าเราอยากจะให้มันอยู่ที่นั่น ทำไมจะไปเอามาไว้ที่อื่น ถ้ามันไม่สังเกตการอยู่มาอยู่มันอยู่แบบทื่อๆโง่ๆเลยเนี่ยอ้าวโดนดูอีกเพราะฉะนั้น เวลาจะวางกระโถนที่ไหนวางกาน้ำที่ไหนวางผ้าเช็ดหน้าที่ไหนวางของไว้ที่ไหนเนี่ยเกือบจะได้ขีดวงไว้นะเอางั้นเถอะเลยขีดกาไว้นี่แหละหลวงตามหาบัวนะท่าน ขนาดนั้นนะลูกหลานนะที่ท่านถือกฎระเบียบเพราะนั้นเวลาพระเข้าไปอยู่กับท่านเนี่ยโดยมากอยู่ไม่ได้นานกระเด็นกระดอนเพราะอะไรเพราะขาดการสังเกตจากนั้นก็เสร็จแล้วท่านก็อยู่ตามลำพังพอวางขึ้นไปแล้วก็ท่านก็อยู่พักตามลำพังบ่าย 3 โมงยังขึ้นไปทำกิจวัตรขอวัดอีกอันนี้ก็คือชีวิตประจำวันที่องค์หลวงตาพาดำเนินนะ